ราศีมังกรค่ะนะคะสองถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกาค่ะนะคะเงินงานความรักสุขภาพค่ะนะคะชาวราศีมังกรค่ะนะคะชาวราศีมังกรก็ค่อนข้างดีนะนะคะชาวราศีมังกรดาวการเงินของเขาก็อยู่ปกติอยู่ค่ะนะแต่แต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีเดินผิดปกตินิดนึงค่ะนะคะแต่ผิดปกติของเขาก็ไม่ได้เสียหายค่ะนะคะชาวราศีมังกรนะดาวการเงินของเขาก็เด่นเหมือนกันค่ะนะคะก็ซิกแซกพลิกแพลงเอาก็แล้วกันค่ะนะคะชาวราศีมังกรแต่ถ้าเจาะวันก็อาจจะมีปัญหาบ้างก็คืออยู่ในช่วงประมาณนะคะวันที่เจ็ดที่แปดไปนะเจ็ด แปด เก้าเนี่ยอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างค่ะนะคะชาวราศีมังกรนะนะคะจะให้ดีจะให้สวยนะให้ดีให้สวยไปก็นะก็ไม่เสียหายอะไรค่ะก็แค่วันนะก็แค่วันแต่ถ้าเดือนนะไม่มีปัญหาค่ะนะคะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะนะคะในเรื่องการเงินนะนะจังหวะของเขาไม่เสียดีค่ะนะคะจริงๆปีทั้งปีเนี่ยจริงๆดาวการเงินเขาก็ไม่เสียนะชาวราศีมังเออชาวราศีมังกรก็ดีพอสมควรอยู่ค่ะนะคะซิกแซกพลิกแพลงบ้างนะคะเล่นแร่แปรธาตุเอาบ้างก็จะเป็นการดีค่ะนะคะชาวราศี ชาวราศีมังกรในเรื่องการเงินนะคะทั้งหนุ่มทั้งสาวและมีครอบครัวค่ะงานค่ะนะคะงานก็ไม่เสียค่ะนะคะช่วงนี้งานก็เด่นงานก็ใช้ได้ค่ะนะคะงานอาจจะไกลนิดนึงเหนื่อยนิดนึงกับงานนะเหนื่อยนิดนึงกับงานค่ะแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปปะทะไปอะไรกับเขาเพราะว่าเราไม่สู้เขาเพราะว่าดูแลตำแหน่งเขาก็สูงกว่าเราสูงกว่าเราทุกอย่างก็ขอให้ใจเย็นๆก็แล้วกันค่ะนะคะนะชาวราศีมังกรนะคะจากวันนี้ไปนะนะคะนะจากวันนี้ไปถึงวันที่สิบห้านะคะสิบหกค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะนะก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรานิดนึงก็แล้วกันค่ะอย่างจริงอย่างอื่นก็ไม่ได้เสียหายงานนะใครที่ตกงานอยู่นะไปสมัครงานก็ได้งานอยู่แต่อาจงานอาจจะไกลนิดนึงนะงานอาจจะไกลหน่อยนึงค่ะนะแต่ก็ไปสมัครก็สมัครได้ค่ะถ้าตกงานอยู่นะแต่ถ้าใครที่ทำอยู่ก็ประคับประคองไปค่ะนะคะไม่เสียหายเพราะว่ามันปลายปีแล้วนะคะก็ให้อดทนเอากันแล้วกันค่ะไม่ต้องห่วงราศีมังราศีมังกรเนี่ยมีได้โบนัสไม่ต้องห่วงค่ะนะคะนะชาวราศีมังกรนะในเรื่องการงานความรักค่ะนะคะความรักก็มีบ้างค่ะนะคะก็มีเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะไม่มีหนึ่งไม่มีสองนะคะไม่ไม่มีเล็กไม่มีน้อยก็มีความสุขค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะชาวราศีมังกรแต่ถ้าบางคนไม่ได้อยู่ด้วยกันไปไปมาๆก็ไม่มีปัญหาหรือบางคนก็คบกันแบบ แบบแบบกำลังเพิ่งคบกันนะคะก็ให้ดูดีๆว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าก็ดูสักนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะในเรื่องของความรักนะคนไหนที่มีคู่อยู่ก็ประคับประคองกันไปค่ะนะคะก็ไม่เป็นไรไม่ถึงกับว่าหนักหนาสากันอะไรค่ะนะคะในเรื่องของความรักสุขภาพค่ะสุขภาพก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะนะคะความเครียดเครียดเรื่องอะไรล่ะเครียดเรื่องเพื่อนฝูงเครียดเรื่องบุตรบริวารนะคะเครียดเรื่องคู่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะราศีมังกรนะอย่างอื่นไม่เสียค่ะนะคะขับรถขับราก็ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆก็ระมัดระวังนิดนึงก็คือนะช่วงวันที่นะคะช่วงวันที่สี่ นะช่วงวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยนะคะขับรถขับราก็ระมัดระวังนิดนึงก็แล้วกันค่ะนะคะอย่างอื่นก็ไม่เสียขับรถขับราระมัดระวังฟืนไฟนิดนึงค่ะสี่ห้าหกเนี่ยนะคะนะอย่างอื่นก็ผ่านไปได้อยู่ค่ะนะคะชาวราศีมังกรค่ะ บุตรบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ก็นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้มากมายอะไรค่ะนะคะผ่านได้อยู่ค่ะ